ตันตะนะตะนะวันนี้อยู่เกม VIVI อีกแล้วนะฮะก็คราวนี้เป็นเกม VIVI ของประจำเดือนกุมภาปี 2564 นะครับผมหรือ 2021 นั่นเองนะครับผมก็จะทยอยรีบอัพลง VIVI นะเนื่องจากว่าเกม VIVI เนี่ยพัฒนาไปไกลแล้วคือไปไกลมากแล้วแต่ผมยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับก็โอเคนะเนื้อหาในเกมนี้นะครับก็จะเราจะได้เป็นเล่นตัวละครของเอลนะครับผมในเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับตัวละครท่าแต่ลักษณะท่าทางจะเป็นแบบใหม่นะแต่ผมก็ชอบท่าทางแบบเวอร์ชันเก่าแบบแรกๆเลยมากกว่าที่ชื่อเกมชื่อว่าเอลและป่าอันตรายนะครับเป็นเวอร์ชันนั้นโอเคกว่านะโอเคในเรื่องเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมแนวแบบว่าแบบต้องแก้ไขปริศนาและฝ่าอุปสรรคนะครับก็แต่ไม่มีอาวุธต่อสู้นะครับเหมือนแบบต้องหาอุปกรณ์รอบๆนะครับในการเอาตัวรอด ไม่มีอาวุธในการต่อสู้เลยนะโอเค กด spacebar นะครับในการจับวัตถุนั้นและเคลื่อนที่นะครับสามารถเคลื่อนที่วัตถุนั้นได้นะครับผม ปีนก็กดกระโดด W ก็กระโดดก็เป็นW นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่วีวีเราเล่นกันนะที่แบบว่ามีอาวุธปืนและดาบนะครับเหมือนเธอเวลากระโดดเนี่ย ต้องกด spacebar ใช่ให้ผมจำไม่ผิดนะอาจจะต้องกด space ก็เล่นมานานอยู่แต่ก็ลืมนะโอเคกด spacebar เพื่อเก็บหินนะ เราสามารถกดเปลี่ยน item ได้คุณเห็นล่างขวาไหมครับตัวสอบโดมบังนะก็จะมีหินหลายชนิดเลยนะก็อันนี้ก็จะเป็นหินนะขวาก็หินนะซ้ายก็หินนะเดินไปไหนก็มีแต่หินโอเค การโจมตีนะให้กดคลิกขวาแล้วคลิกซ้ายครับ นั่นแหละ แต่เชื่อเถอะตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยเป็นแบบเป็นเวอร์ชันนี้ใช่ไหมเวลาผมจับหินผมก็นึกว่าให้ปา monster ได้เอาปาไม่ได้ปะโถ เอาชิบหายละผมปีนไม่ได้ ผมปีนไม่ได้ครับแบบตัวนึงครับโอเคโอเคได้ละ ปั๊บเข้าให้ ตรงนี้ระวังอย่าให้โดนทับนะครับ โดนทับคือเกมนะ เกียร์แล้วเป็นไงก็จบนะจบแล้วก็เริ่มใหม่อย่างนี้ครับไม่มี monster อะไรนะ เพราะว่าลองเล่นมาสักพักแล้วนะเป็นการ spoil ล่วงหน้านี่ <laughs> ก็มันไม่มีอะไรจริงๆเนี่ย แต่จริงเกมนี้ผมว่าเป็นเกมที่พัฒนาและสร้างมาน่าจะเป็นปีแล้วมั้งใช่ไหมผมว่าถึงปียัง แต่ผมว่าน่าจะปีหนึ่งแล้วอ่ะ ยังเป็นเกมแบบว่าเหมือนแบบยังไม่เสร็จยังไม่เวอร์ชันเต็มแล้วเมื่อไหร่เกมมันแบบจะเอามารวมทั้งหมดเลยเนาะใช่ไหม แกน่าจะสร้างสองเวอร์ชันอ่ะเป็นแบบอาจจะเป็นเนื้อเรื่องแบบว่าแบบ ยังไงอ่ะมีเนื้อเรื่องของคุณพี่และคุณน้องอะไรประมาณนี้ มีเนื้อเรื่องสอง สองลักษณะนะอาจจะเป็นเรื่องแบบซ้อนกันอย่างเช่นแบบเรื่องที่แบบน้องเอลนะครับอันฉากเทาๆนี่อาจจะเป็นแบบพื้นป่าอะไรแต่ว่าเป็นฉากแบบจำลองไว้ก่อนหินนี่อาจจะเป็นแบบหินแทนกล่องก็ได้ประมาณนี้ครับ แต่อาจจะเป็นฉากจำลองไว้ก่อนอาจจะเป็นในเรื่องให้ผมเดาน่าจะเป็น ในเชิงแบบว่าแบบ พี่สาวมาตามหาช่วยน้องสาวผมไม่รู้นะว่าตัวละครสองตัวนี้ ผมสีชมพูผมสีขาวเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่านะแต่ คิดว่าน่าจะถ้าไม่พี่น้องก็น่าจะรู้จักกันนะแบบ คนพี่สาวที่สามารถสู้ได้นะก็มาช่วยเหลือส่วนน้องสาวคนนี้ที่ไม่มีพลังในการต่อสู้ก็มา หาทางหลบหนีไปก่อนแล้วที่พี่สาวจะมาช่วย น่าจะมา โอเคตอนนี้มี monster โผล่มาแล้ว ตรงนี้ก็ง่ายมาก็แค่เดินหลบเดินหลบหมอบกระโดดหมอบกระโดดนะแต่ถ้าเป็นแบบจริงๆนะ แต่โดนเสาถามว่าเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะโดนก็โดนไปนะ ไม่ได้ส่งผลอะไรนะ โอเคเดินต่อไปเลยครับโอเคผ่านแล้ว ถามว่ามีอะไรไหมก็หลังจากที่ผ่านแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วกด restart checkpoint นะครับก็จะไปตรงจุดที่เจอ monster จุดเดิมนะครับ monster มีแค่ตัวเดียวนะครับโอเคในของเดือนนี้นะ ก็ จบเร็วอีกตามเคยนะครับ <laughs> นานๆที่จะมีเนื้อหายาวถึงเนื้อหาไม่ยาวก็จะเล่นยากประมาณนั้นแล้วโอเคยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ H-Game แบบรีวิวนะครับหรือสามารถสนับสนุน ทางผู้พัฒนาได้นะครับซึ่งลิงก์ทางผู้พัฒนาผมจะทิ้งไว้ในเพจ Facebook นะครับไม่สามารถทิ้งลงใน YouTube ได้นะเพราะว่า กดอะไร YouTube แรงนะแรงมากเลยเธอแรงมากจริงนะโอเคยังไงก็ see you again นะครับ goodbye นะทุกคนครับจุ๊บๆ